วันนี้เราอยู่ที่ อะไรนะ
บ้านพักตากอากาศของราชินีที่เดนมาร์กเออ
เอ อ วันว่างของเราแหละ เอาหัวกูขึ้นงอกไว้เถอะ <laughs> หัวงอกแล้ว
เป็นแผง
หัวงอกแล้วล่าสุด
เครียด
ไปดูกัน
เปล่า
เดินเข้ามาแล้วก็จะเจอ อะไรวะ บ้านหลังเล็กเหรอ
บ้านเล็กหนึ่งหลัง
บ้านเล็กหนึ่งหลัง
บ้านเราพอไหนกว่า
บ้านรปภอื้อหือบ้านรปภใหญ่กว่าบ้านกูอีก
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้เดา
นี่ แล้วนี่ก็จะเป็นสวนนะคะ สวนมาแล้ว
ความสวยคือ
มึงโคตรใหญ่เลยแล้วกูจะ
เขาจัดสวน
หลงทางไหมเนี่ย
เอาไปลงด้วยกันนั่นแหละ
มาข้างหลังก็จะเจอ อะไรวะ <laughs> เข้าใจอาร์ตไหมเพื่อน
ไม่มีข้อมูลค่ะ
ไม่มีข้อมูล ไม่มีเขียนอะไรบอกเลย
อันนี้ก็ว่าตูด อันนี้ก็ว่าตูด
ตูด
อ่ะใช่มึงมาดูอันนี้ก็ว่าตูด อันนี้จะเป็นแผ่นหลัง
อ๋อเออว่ะ
นี่คือร่อง
<laughs>
ใช่ไหมกูว่าใช่
ไม่รู้
กูว่าใช่
อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ
ใช่
แต่ตอนเนี้ย เดี๋ยว สวนอะไร สวนโคตรใหญ่เลย
ใช้ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าบ้านกู100 เท่าเนี่ย ตอนเนี้ย ไปทางไหนวะอ้าวทางนี้
เห็นไหมไปดูเลยดิ โรสแมรี่
เท่าไหร่
อันนี้โรสแมรี่
โรสเบอรี่
ใช่โรสแมรี่
ภาษาเดนมาร์กอะไรนะคะ
มีด้วยเหรอ
มีค่ะ
อันนี้คืออะไรซ้ำ เหรอ
ภาษาเดนอะ
ว่าอะไรอะ
Rosmarin <laughs> ภาษาเดนวันละคำ
โอเค
Rosmarin
โรสแมรี่
<laughs> ขึ้นไว้นะคะ ติ้ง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 
โอเค
อันนี้นะอันนี้นะ
ทำไม
อันนี้นะ
คนไทยรู้จักโรสแมรี่
โรสแมรี่ ภาษาเดน
โรสแมรี่
เย้ อุ๊ย
นี่ เหมือนกูเลยมีแต่พุงแต่นมไม่ตั้งอย่างนี้นะ มีแต่พุง
นมไม่มีเดินเข้ามาตรงนี้
ดูมาใหม่
มีสวนกุหลาบด้วย
เข้าเข้าไหม เอาเข้าให้เข้าเข้า
ค่อยเข้าไหม ค่อยเข้า เอาน้องเข้าไปแล้วน่ะ ล่าสุด
ก็เปิดเข้าไปสิคะ
เข้าไป อุ๊ย
เชิญตัวเองอะ
เฮ้ยนี่ต้นอะไร
แอปเปิ้ล
เหรออ๋อยังไม่โต นี่ summer รอให้มันร้อนกว่านี้ก่อนนะ รอให้น้องออกดอกก่อน
แล้วกุหลาบมีดอกจะพามาดู
นะจะพามาดูใหม่นะคะ ถ้ามันมีดอก <laughs> นี่ถ้านั่งมุมนี้ก็จะสวย นั่งมุมนี้ก็ได้นะเห็น พระราชินีด้วย หลังจากไปสวนกุหลาบมาเมื่อกี้ แล้วเราก็วน
เดินอ้อมอ้อมอ้อม
เดินอ้อมมาเจอ
อีกฝั่งหนึ่งของบ้านราชินี
อีกฝั่งหนึ่งของบ้านพระราชินีแล้ว
มีสระน้ำด้วย
เดินอ้อมตั้งนานนะเดินอ้อมไปถึงนู่นเลยนะ ดอกกุหลาบเลยนะ เดินกลับมา
มีสระ
แล้วเขาก็ยังถ่ายอยู่
มีสระน้ำด้วยสระน้ำสองตัว
มีสระน้ำ มาดูดิสระว่ายน้ำปิด ล่าสุดเดินกลางสนามหญ้าแล้ว กำลังจะกลับแล้ว แต่ ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง <laughs> สวยอ่ะ
เจอกัน summer
Summer เดี๋ยวมาใหม่นะมาใหม่ตอนเนี้ยซากุระสวยมากเลย
สัญญาแล้ว ใช่ สวยมากอยากกลับบ้านด้วย
ไม่อยากเดินไปไหนเลยตอนเนี้ย <laughs> ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ Subscribe
กดกระดิ่งกิ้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 ง
กดกระดิ่ง เอ้า
ฝนตก
อะไรอ่ะ